สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ <laughs> เก็บฝรั่งแจกนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่พัดนะคะ พี่พัดจังหวัดแพร่นะคะ ก็ให้แจกฝรั่งอีกแล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะมีทรง อันนี้ทรง สวยงาม ขออนุญาตใส่กล่องเครื่องดื่ม เพราะว่ากล่องเฮาเบิดนะคะ บ่ได้เข้าในเมือง นี่ฝรั่งงามงามพี่น้อง รอบนี้สวยงามเลยค่ะ บ่ได้ลงไปเก็บนำพ่อมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเก็บให้เบิ่งจ้ะ งามคักอีหลีจ้ะ รอบนี้ เบิ่งจากเนื้อของเขานี่ เห็นบ่คะ
มัน
จะหน่วยงามๆ มันก็บ่ได้ฉีดยา มันอาจสิเป็นแบบสนิมแน่เนาะ
สนิมก็บ่เป็นหยัง
สนิมก็บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่าเด้จ้ะ
เพราะว่ามันบ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ฉีดยา อันนี้ยังบ่เบิดเด้นี่ เห็นบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นถุง เอาไปแจกพี่น้อง ทยอยแจกนะคะ ทยอยแจกไปเรื่อยๆ <laughs> ก็ถ้าผู้ใดอยากสั่งฝรั่งนะคะ ช่วงนี้ก็สั่งได้ เพราะฝรั่งของเฮาออกหลายช่วงนี้ เดี๋ยวมันจะเน่าก่อน <laughs> พี่น้องก็คอยซอยซื้อแหน่เด้อจ้า โลละ 35 บาท 3 โล 100 จ้า ถ้าบางหม่องเนาะ FC เพิ่นก็เม้นมาว่าเพิ่นไปซื้อโลละ 40 บาทจังซี้นะคะ แต่ว่าเฮาขาย 35 บาท 3 กิโลเฮาก็ขาย 100 จ้ะ สั่งเขามาได้ นี่ ทางนี้เป็นอุปกรณ์ห่อฝรั่ง กระดาษ <laughs> กระดาษห่อฝรั่งอันนี้เด้ เฮาก็สับมากิน อันนี้หน่วยมันมีตำหนิก็เลยสับมากินจ้ะ เนื้อของเขาก็งามคือเก่าเด้ เนื้อสวยงาม เฮาก็จิ้มกับน้ำพริกจักหน่อย กับพริกเกลือนี่แซ่บพี่น้อง หวานดี นี่หน่วยใหญ่ คุณน่ะ หน่วยใหญ่คัก สองสามหน่วยโล เฮาก็ใส่นี่ ถุงละสามหน่วยเด้อพี่น้อง สิได้หลายเติบอยู่จ้ะ แจกยังบ่เบิด ทยอยแจก แจกไปทีละหน่อยจ้ะ มื้อนี้ก็สิไปแจกคุ้มลุ่มพุ้นติบ่ <laughs>
คุ้มตะวันคุ้มตะวันรับฝาง
คุ้มตะวันลับฟ้า ไปแจกคุ้มลุ่มพุ้นละ ให้ได้กินทั่วถึงกันนะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่พัดนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เฮ็ดบุญดีๆ สายบุญ
กินจะบกจกจะเบิดเด้อ
กินอย่าบก
ไหลมา
จกอย่าเบิด ขอให้เงินหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เฮ็ดบุญนำกันก็ขอสาธุเด้อ ผู้กินก็ดีใจเด้อ กินฟรี
บ่แม่นใช่
งามงาม เอ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อจ้า คาเฮ็ดงาน บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยจ้า ก็ติดตามกันไปคือเก่าหั่นละ เรื่อยๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ